อีดอกเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน
นี่ ฝากตัวเป็นศิษย์ค่ะให้นางไปขอนางได้จริงๆ1551ตรงๆเลยคนนี้ดูดวง อะไรนะ ฝากตัวเป็นศิษย์เลยค่ะร่ำรวย
1595อุ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงอุ้ยดอกทองมือสั่นไปหมดอุ้ย95
เอาค่ะซื้อได้นะคะแสนนะคะ หลายหลายแสนไปเลยใช่ไหมคะ
อีดอกอีดอก95
ไม่แตกแล้ว
ผัว
รถคันนี้มาหาเงินที่สุด
95
95 ตั้งแต่ออกมา
เลขหนูบนล่างเลยค่ะทั้ง95 ทั้ง 95แล้วก็15
ฮัลโหล
95
มือสั่น มือสั่นมือสั่นรับใจใครไม่ได้ตอนนี้อย่าเพิ่งบอก
เว้ย ทวดให้
95หนูฟันแบบโอ้โห โอ้โห
ฟันแบบตัวเดียวเลยเน้นๆเลยอุ้ยต้องไปหา ว้าย ปิดเลยปิดเลย
ข้างบนบอกว่ามันเป็นเหี้ยอะไรกันเขา
ไม่เขาบอกว่าสงสัยคุณน้ำหนึ่งถูกเยอะแน่เลย
ใครได้มั้งคะ95ใครได้95มั่งเน้นให้ตัวแดงๆเลย
พี่ก็ ต้องลงมาดูอ่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย95อุ้ย
เสียงใคร
แล้วหนึ่งบอกว่าฟัน5มาล่างล้าน%
ไม่ใช่มา5 ล้าน%
ล่างแล้วก็บอกว่า2กับ5ตัวเดียวกันฟัน2 1 มึง
1 กับ2กับ5ตัวเดียวกัน
ฮัลโหล
ไอ้ 2กับ5อุ้ย ทุกคน
ฟันว่า เออก็กูก็ซื้อเต็มๆเลย
อุ้ย เนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อุ้ย
ว่าอยู่วิ่งลงรถมาทำไม
ที่กูบอกไง ว่าเลขที่กูจุดธูปอะ
เอานี่จะให้ดูนี่จะให้ดู
จำได้ปะ
384 395
นี่นี่ นี่
159
ไม่ที่บอกว่าขอกับอาจารย์อะอาจารย์ไม่ค่อยให้อะ
ขึ้นดู
แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นใคร
เนี่ย 384 395
ฮะ
384 395
เราเดินไปแล้วเนี่ย
384395
เฮ้ย
เป็นสีแดงขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อีทอกลืมใส่ฟิลเตอร์เมื่อกี้ ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อนนี่ไม่อยากจะพูดอยู่ร้านนะคะมาแต่งตัวชุดไทยค่ะใส่เสื้อเขียวไม่พอใส่ชุดไทยเขียวนะคะชุดกำลังแก้อยู่ข้างบน ชุดกำลังแก้อยู่ข้างบนค่ะ โอ้โหใจเต้นแบบ
มันออก95เลย
ตึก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  จึก
จ้ะ
95 395
95
ฟันที่ผ่านเลยฮานอยที่ผ่านมาฟัน95สุดๆเนาะ
95
มันลับ มันลับ
กูแจกตังค์เลยพนักงานวันนี้กูมาร้านนี้กูได้พี่เหมียวไปเรียกมาพนักงานมีกี่คน พี่เหมียวไปเรียกมา
ไปเรียกมา
คุณหนุ่มฟาดแน่เลยอ่ะเนาะเพราะว่าไพ่ก็ขึ้นขนาดนั้นอ่ะว่า
ฟาด ให้คุณมาก
ไปเรียกพนักงานมาค่ะ
รับทรัพย์ไม่ไหวเลขเนี้ยหนูอะฟันให้พี่ปาล์มหนูฟันให้หนูว่าไปหาอาจารย์ที่ใต้ทุกครั้งครั้งแรกหนูไปหนูก็ได้มาแบบนี้แล้วหนูไปทุกครั้งเขาไม่ให้พอไปครั้งเนี้ยแกให้มา มาค่ะมาค่ะพนักงานมาเอาค่ะ
เอาแล้ว
เอาเร็วๆป้าขา มาเอาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปสักภาพนะคะ
พี่ปามันไม่หมุนล่ะเดี๋ยวก่อน
เอาของคุณปาง
เอามา
คุณหนึ่งโทษนะคะ
เดี๋ยวถ่ายให้
ค่ะ
เอาของคุณปาง ยังไงดี
1 2 3
บนล่างสุด
ขอบคุณค่ะคุณน้ำหนึ่ง
บนล่างสุดปัง
ฟัน5มาล่างถึง2จะไม่มาแต่เน้น5995ให้นะจ๊ะ
ปังมาก
ใครได้ ใครได้บ้าง
ปังแล้ว
เอาแล้วใครยังไม่มาใครยังไม่มาอีกข้างบนเรียกกันลงมาค่ะ นี่ค่ะ
หวยแม่น้ำหนึ่งกูถูก50เพื่อนมึงทักมาเต็มเลยกูบอกแล้วใช่ไหม
สุดปัง
ลดเงินจริงๆเลยของหนูเหมือนกัน
เขาบอกว่ารถขนเงินไม่ใช่หรอ
ใช่นี่ไพ่นางบอกเป็นรถขนเงินแล้วก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
รถเราไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะคือออกมาไม่รู้จะกี่
รถขนเงิน
ออกมาเป็น
ครั้งอ่ะคุณหนึ่งบอกเลย
มาเอามาเอาเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะมาเอาค่ะ มาแล้วนี่แล้วปัง
พี่พีทงง
ใครอีกเหลือใครอีกเหลือใครอีกเหลือใครอีก
เสียงดังอะไรกันวะ
พี่โอ๊ต
เอาพี่โอ๊ตมาเลยพี่โอ๊ตอยู่ไหนอะเอาพี่โอ๊ตมา
อ๋อพี่ออสอยู่ด้วยเหรอคะ
พี่ปาล์มขามาพี่ปาล์ม
โอ้ยเอานุ้ยถ่ายพี่ปั๊มหน่อย
พี่ปาล์มขา
โอ้ถ่ายวีดีโอพี่ปามหน่อย
ขอบคุณครับ
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
เอาใหม่นะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยโทรศัพท์เข้าเลยตอนนี้ เดี๋ยวนะ
เอาวางก่อนวางก่อน
คือวันนี้ปัง
สิสิ
เห็นไหม
มือสั่นมาก
ซัน
มือสั่นมากอ่ะพี่คะ
เสียดายอ่ะมันตังน้อยอ่ะถึงได้แค่200
มีใครยังไม่ได้อีกใครยังไม่ได้อีก
ได้ตั้งเยอะ ได้ตั้งเยอะ 200 ก็ได้ตั้งเยอะ
แจกเลยคนละพัน
สอนแล้ว
แจกเลยคนละพันค่ะอีดอก
ก็ได้
งวดแรกกูก็ฟาดแล้วจ้ะตัวเน้นด้วยเน้นแดงๆให้เลย
เข้ามาค่ะเข้ามา
คุณหนุ่มฟัง
เอาไปลูกอีอาร์มกูให้
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ ครับใครยังไม่ได้อีกลงมาค่ะน้องโยน้องโย
สุดปังเลยนะแบบเนี้ย
น้องโยน้องโย
คือแบบ
ตรงโย
ดวง
อุ้ยพี่ออส
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะโอ้
รอดูเอาไปค่ะ บอลเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันลูกมาแล้วมือปืนอยู่ไหนวะ เรียกมือปืนให้กูหน่อย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะพี่
อุ้ยถ่าย พี่ตามถ่ายอยู่
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
โคตรปังจะบอกตั้งแต่มานี่ก็ปัง
มาเอาค่ะมาเอาตังก่อนค่ะอย่างอื่นค่อยว่ากัน
ถ้าออกตัวเน้นเลย
เน้นให้แบบวงสีแดงเลยอ่ะ
วันนี้มหาศาลเลยใช่ไหม
มันโอ้โห ไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่มั้งเลยอ่ะ
แค่ตัววิ่งก็น่าจะมหาศาล
ลดทองไปเลยนะ
รู้เสียดายมากเลยอ่ะนะแทงแบบ
ทุกคนยินดีด้วยนะคะที่ถูกขอบคุณทุกคนมากๆงวดหน้าเจอกัน เดี๋ยวลงใต้ไปหาอาจารย์ให้เลย
ไปด้วยค่ะ
ต้องพามึงไปแล้วแหละ
จองแบบเครื่องเลยค่ะ
ไปบอกว่ามึงต้องโดนมีดเฉาะหัวทีหนึ่งแล้วมึงจะดีกูพูดกับมึงแล้วใช่ปะ
มันเฉาะมันเอง
ไม่ใช่ฟันหัวเขาแค่ทำอย่างนี้
ฟันหัว ฟันคอขาดอยู่ไหมล่ะ
ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆต้นปีหนึ่งพาทุกคนบวกแบบนี้และหนึ่งสัญญาว่างวดหน้าจะปังปุริเย่ยิ่งกว่านี้ งวดหน้าต้องปังยิ่งกว่านี้ ใจเต้นตึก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 มาเอาค่ะอุ้ยน้องโยมาเอาลูก ไม่ได้อุ้ยโยขอโทษลูกค้าตื่นไหมอะพี่ปาง ค่ะ
แสดงว่า
เยอะ เน้นๆเลยน้องโยลูกเน้น5995กับ21 รอได้ลูกรอได้นานเท่าไหร่ก็รอตอนเนี้ย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้ว
เหงื่อออกแล้วตอนเนี้ย อุ้ย ทุกคนคะเดี๋ยวเรารอติดตามงวดหน้าสัญญาว่าจะพาทุกคนปังยิ่งกว่านี้นะคะสัญญาเลยว่าจะพาทุกคนปังยิ่งกว่านี้ขอบคุณ 6,000 คนดูใครเข้ามาแล้วกดติดตามหนึ่งฝากลูกสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะน้องบอล
เลขรถบนล่างเหมือนกันค่ะก็ฟัน95ไปอุ้ยสุดเนาะแม่เนาะ
สุดปัง
ไอบอลน่ะมันพูดว่าอะไรปะแม่ตัวเน้น95แม่ตรงกับทะเบียนรถหนูเลยสงสัยจะมาแน่ๆเลย
มามันต้อง
มันพูดอย่างนี้มันพูดไว้
โอ้ แล้วเลขรถนางไม่รู้ให้
เลขรถหนูอะแม่ตอนที่ดูไพ่อะบอกว่าเลขรถหนูอะ
ขน
ฟันแน่ขนเงิน
ได้ 8 เหรียญปิดหรือบอกอันนี้ได้วันนี้
0591
ขนลุกอ่ะ
ทั้ง51ทั้ง95รู้สิ
ปีนี้ขอนะคะปีนี้ขอปีนี้ขอนะคะ ปีนี้ขอเป็นปีของหนึ่งนะคะปีนี้ขออนุญาตพาทุกคนแบบรวยนะคะขออนุญาตพาทุกคนรวย
โอ้ยถวดโอ้ย สุดปัง
มือสั่นมากเลยอ่ะ
บนล่างดิฉันบนล่าง
อุ้ยเก๋อ่ะไม่ได้แทง
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
ใช่ใช่ใช่
ฮานอยฟันเม็ดเดียววันนี้เล่น29ลาก3นอยฟันเม็ดเดียวฮานอย29 3นอยเลย นะคะ ฮานอย29